สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อยนะคะ พามาฝึกในการยืดสะโพกกันนะคะ สะโพกแล้วก็มีการเข้าท่าบ้างในช่วงหลังนะคะ วันนี้เริ่มกันเลยค่ะ ขออยู่ในตำแหน่งของ All Four ก่อนนะคะ กางนิ้วมือออก ปลายนิ้วมือชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ สองเท้าจิกพื้นเอาไว้นะคะ ปลายเท้าจิก แขม่วหน้าท้องโค้งหลังไว้ จากนั้นค่ะเราจะก้าวเท้าทางด้านขวานะคะ ไปด้านข้างนิ้วโป้งมือขวา เท้ากดแน่นค่ะ แล้วดันส้นเท้าซ้ายไปด้านหลัง จากตรงนี้นะคะ เราค่อยๆยืดขาทางด้านหน้าตึง ส้นเท้าด้านหลังเขย่งไว้ก่อน ยืดแฮมสตริงต้นขานะคะ 3 ลมหายใจค่ะ 2 1 วางส้นเท้าค่ะ จากนั้นนะคะ ส้นเท้าทางด้านหน้ากดพื้นปลายเท้ากระดกขึ้น แล้วพับตัวลง ตอนนี้ขาด้านหน้านะคะ ยืดน่องเอาไว้ 3 2 และ 1 ค่ะ กลับมาวางเท้า ย่อเข่าด้านหน้า วางขาทางด้านซ้ายกลับ แล้วดึงขากลับไปตำแหน่ง All Four เปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวขาซ้ายค่ะ ไปด้านในนิ้วโป้งมือซ้ายนะคะ ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า จากตรงนี้ค่ะ เท้าด้านหลังจิกพื้น แล้วยืดขาด้านหลังตึง จากนั้นเขย่งนะคะ ส้นเท้าด้านหลังไว้ ขาด้านหน้ายืดตัดยาวไว้นะคะ แล้วค่อยๆแนบลำตัวชิดติดหน้าขา หายใจค่ะ 3 2 1 เท้าด้านหลังกดลงนะคะ ส้นเท้าตรงนะ แล้วค่อยๆค่ะ เปิดฝ่าเท้า เปิดปลายเท้าทางด้านหน้าขึ้น 3 ลมหายใจค่ะ เข้าออกลึกยาวมีเวลานะ มากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ นับถึง 8 ได้นับได้เลย เปลี่ยนค่ะ กลับมา วางเข่าทางด้านขวา ดึงขากลับมาด้านหลังนะคะ คราวนี้ค่ะ เปิดสะโพกบ้าง เท้าขวาค่ะ ออกไปด้านนอกนิ้วก้อยมือขวา เหยียดยืดขาทางด้านซ้ายตึง พับตัว กลับมาย่อเข่าค่ะ ยืดอกขึ้น เปลี่ยน 2 รอบค่ะ เปลี่ยน รอบสุดท้ายค่ะ ยืด จากนั้นค่ะ บิดปลายเท้าขวาออกด้านนอก มือขวาค่ะ ดันเอาไว้ที่เหนือหัวเข่า ลดสะโพก ส้นเท้านะคะ ยังคงตั้งฉากไว้ 3 ลมหายใจค่ะ ไม่ไหวก็วางเข่าแบบนี้ได้นะคะ ถ้าไหวยืดตึง 2 และ 1 ค่ะ หมุนตัวกลับมาด้านหน้า วางเข่าค่ะ รอบนี้ แล้วปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ จากนั้นขยับมือสองข้างไปด้านหน้า หย่อนท่อนแขนข้อศอกลงไปนะคะ แล้วปลายเท้าซ้ายที่จิกพื้น ค่อยๆค่ะดันส้นเท้าไปด้านหลัง ให้ลำตัวขนานกับพื้นเอาไว้ ตามองกึ่งกลางระหว่างฝ่ามือค่ะ หายใจ 3 ลมหายใจค่ะ 2 และ 1 กลับมาวางเข่านะคะแล้วงอขาทางด้านซ้ายดึงส้นเท้าหาก้น จากนั้นค่ะมือทางด้านขวานะคะเราสอดไปใต้ขา เอามือจับที่หลังเท้า ดึงส้นเท้าหาก้น ยืดตัวไปด้านหน้าค่ะเก็บคางหาอกทิ้งศีรษะลง หายใจ 3 2 และ 1 ค่ะค่อยๆยกศีรษะขึ้นคลายขาค่ะวางมือกลับ ขยับมือสองข้างมานะคะแล้วลากเท้าขวากลับมาตำแหน่ง all four เหมือนเดิม นะคะ สบายแล้วเปลี่ยนข้างค่ะก้าวขาทางด้านซ้ายค่ะออกไปด้านนอกนิ้วก้อยมือซ้ายนะ จากนั้นค่ะเราจะดันส้นเท้าขวาไปด้านหลัง ยืดศีรษะพุ่งไปด้านหน้า แล้วหายใจออกค่ะยืดขาทางด้านหน้านะคะ พับตัวลง หายใจเข้าค่ะกลับขึ้นมายืดลดสะโพกยืดอกเงยค่ะ หายใจออกค่ะก้นสูงยืดขาพับตัว อีก2รอบค่ะ รอบสุดท้าย ขาหลังยังยืดตึงอยู่นะคะคราวนี้เราบิดปลายเท้าออกด้านนอกนะคะเท้าซ้ายเอามือทางด้านซ้ายค่ะจับเหนือเข่า ลดสะโพก 3 2 1 หันกลับมาค่ะ วางเข่าทางด้านขวาปลายเท้าทางด้านซ้ายชี้ตรงไปด้านหน้า ช้าๆไปตามร่างกายของเรานะคะค่อยๆเข้าท่า ขยับมือสองข้างไปด้านหน้าค่ะตำแหน่งท่อนแขนวางลงไป ให้ข้อศอกนะคะอยู่แนวเดียวกับเท้านะคะตำแหน่งของข้อเท้าเรา ลดสะโพกลง แล้วงอเข่าค่ะทางด้านขวาเข้ามานะคะสอดแขนทางด้านซ้ายนะคะเอื้อมไปจับถ้าจับไม่ถึงดึงก้นไปด้านหลังก่อนนะคะพอจับถึงได้แล้วดึงส้นเท้าหาก้นแล้วยืดตัวไปด้านหน้า ลดสะโพกลดหน้าขาลง เก็บคางหาอกค่ะแล้วทิ้งศีรษะลงไป หน้าขาทางด้านขวาลดลงได้อีกค่ะเยี่ยมจะรู้สึกตึงมากเลย ยืด 2หายใจค่ะ 1ค่ะคลายท่าออก กลับมา แล้ววางมือสองข้างค่ะตำแหน่งของ แขนยืดตึงนะคะเพื่อที่เราจะดึงขากลับมา ปลายเท้าชิดค่ะ ก้นหาส้นเท้า Child pose
อ๋อได้ครับเบอร์นี้ใช่ไหม
ยกตัวกลับขึ้นค่ะ
ได้ครับว่า
สบายนะคะ ในท่าของ Lizard Gecko นะคะ ก็จะทำให้ผู้ฝึกรู้สึกถึงการยืดสะโพกนะคะ แล้วก็หน้าขาด้วยนะ ลองฝึกกันดูค่ะ บางทีเวลาที่เรามือไปจับถึงเท้ามันไม่ถึง เราดึงก้นไปด้านหลังนิดนึงก่อนนะคะ พอจับถึงแล้วกดส้นเท้าค่ะ เข้ามา แล้วค่อยยืดตัวไปด้านหน้า แล้วเก็บคางหาอก ค่อยๆลดศีรษะลงนะคะ บางอย่างมันมีเทคนิค เราพยายามฝึกบ่อยๆนะคะ หาให้เจอว่าตรงไหนที่เราทำแล้ว มันเข้าท่าได้ง่ายขึ้นนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ วันนี้ครูอ้อยลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ